วันนี้ พาคุณนายสา วันนี้วรรณสาเดินวันนี้ไปทำอะไรคะ
ไปช่องเจ็ด ไปให้สัมภาษณ์เรื่องละครออกวันนี้จ้า
จะบอกว่าตอนนี้นะ ใครที่อยากจะติดตามผลงานของสานะครับ สามารถไปดูได้เลยนะ ช่องเจ็ด วันนี้วันแรก
หนึ่งทุ่ม
หนึ่งทุ่มนะครับ เรื่องผีเสื้อสลับลาย ไม่รู้ล่ะ คลิปเนี้ยจะออกไปตอนไหน ตอนไหนไม่รู้ แต่รู้ว่าให้ทุกคนติดตามดูแล้วกัน จันทร์ถึงศุกร์เนาะ หนึ่งทุ่ม ช่องเจ็ด ละครเรื่องผีเสื้อสลับลาย แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกหลายๆเรื่องที่ติดตามมา แล้วก็ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ของเราสองคนที่ติดตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องการไปน้ำพริกเนาะแจ็คเนาะ
ครับผม
การออกบูธน้ำพริกของเราไม่ว่าจะเป็นออกบูธที่ไหน แล้วจะมี เอฟ ซี ติดตามไป เอ่อ ในการที่แบบอุดหนุนขอบคุณด้วยมากๆเลย แล้วก็ละครนะ แล้วก็จากอาร์ตเนี่ยตอนนี้ก็กำลังจะมี เพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเพลงที่ชื่อว่าท้องฟ้าจำลองนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีวิดีโอ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ็ม วี เล็กๆ ที่เป็นเกี่ยวกับการซิงค์ เอ่อ เพลงนะครับ ให้กับทุกคนได้ฟังกันว่ามันเพราะขนาดไหน รอติดตามเลยนะจ๊ะ ตอนนี้ขออนุญาตขับรถก่อนนะ บ๊ายบาย